วันนี้เอาใจสายเคอรี่ค่ะใครที่กำลังมองหารถตู้นะคะที่เอาออกไปส่งของและของไม่เปียกช่วงนี้ฝนตกขนาดไหนของฉันจะไม่เปียกนะวันนี้เอาคันนี้ไปเลยค่ะวันนี้เนเน่จัดเข้ามาให้แล้วด้วยหน้าใหม่ชมใหม่รถปี2021เลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเนเน่อยู่น้อยรอยโลดจ้าวันนี้นะคะเนเน่ยอยู่กับโตโยต้ารีโวนะคะหน้าหมูป่ารถปี2021นะส่วนราคารอก่อนเดี๋ยวจะมาคอมเมนต์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบคันค่ะว่าสวยขนาดไหนได้สีขาวสวยๆแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูด้านในว่ารถคันนี้นะคะเหมาะสําหรับคนที่วิ่งเค r r y ่วิ่งแฟตยังไงเดี๋ยวจะเปิดให้ดูด้านในว่าสวยหรือเปล่ารถเข้ามาใหม่เนี่ยเออรถเพิ่งเข้าเมื่อคืนยังไม่ได้ล้างนะรอล้างวันนี้ถ่ายให้ก่อนเลยนะคะนี่นี่เลยนี่เลยคันนี้นะคะพวงมาลัยพาวเวอร์เลยจ้ะนี่เกียร์กระปุก หกสปีดเออหน้าจอนะสัมผัสแล้วนะคะหน้าจอเป็นหน้าจอแบบสัมผัสแล้วนะลูกค้าเนี่ยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธอะไรพวกนี้ได้เลยนะจ๊ะกูเกิลกูเกิลนะเชื่อมต่อได้เลยเปิด G P O N G P S ได้เลยนะคะและสําหรับรถตอนเดียวพบคําถามบ่อยมากลูกค้าชอบถามว่าหมุนหรือเปล่ากระจกเนี่ยหมุนหรือเปล่านี่ให้ดูกันแบบใกล้ๆออโต้แล้วนะปรับไฟฟ้าแล้วนะทั้งกระจกและกระจกมองข้างนะคะสามารถปรับไฟฟ้าได้แล้วลูกค้าไม่ต้องใช้มือหมุนกันอีกต่อไปแล้ว เออมาเดี๋ยวให้ดูที่รอบรอบรถเออตอนแรกไม่รู้จะพาดูอะไรให้ดูรอบรถเลยละกันตู้นี้นะคะสูง2องเมตรสิบนะจ๊ะสามารถใส่ของกันได้เยอะๆเลยนะจ๊ะแล้วก็นี่ด้านหลังสวยๆเออใช้งานกันได้แบบยาวๆนะคะใครที่กำลังมองหารถไปสร้างเนื้อสร้างตัววันนี้ต้องรีบโทรหาแน่ๆเลยไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันค่ะเดี๋ยวเราไปดูลอ้อ ดูตาไฟด้านหน้านะคะดูห้องเครื่องที่ด้านหน้ากันค่ะว่าคันนี้นะคะให้อะไรมาบ้างเออนี่เลยหน้าหมูป่าอย่างที่บอกตาไฟเนี่ยเฮ้ยไม่ธรรมดานะตาไฟนี่เป็นตาไฟแบบลูกแก้วหรือเปล่าเนี่ยเออเจ้าของเดิมน่าจะเปลี่ยนมาตาไฟนี่เป็นตาไฟลูกแก้วแล้วนะตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะลมนำแล้วเรียบร้อยไฟเดย์ไลท์ก็มีมานะจ๊ะอยากได้คันนี้ รีบโทรค่ะรีบโทรหน้าหล่อมาเลยเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูด้วยนะคะให้ดูความหล่อของเขาห้องเครื่องเนี่ยสวยหรือเปล่าขอคำนิดนึงนะคะเพราะว่ารีโวเนี่ยฝากระโปรงค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนะคันหน้าค่ะเดิมๆไม่บิดไม่โคง้งไม่งอนะจ๊ะรอยมาร์กพวกนี้ยังอยู่นะจ๊ะเนี่ยรอยมาร์กของห้องเครื่องพวกนี้ยังอยู่นะคะใครที่อยากได้ต้องรีบ ทักรีบโทรเข้ามาเพราะเดือนนี้เนเน่เปิดโปรโจองแค่ร้อยเดียวนะเดือนนี้เปิดโปรโจองแค่ร้อยเดียวแล้วมีสิทธิ์ลุ้นรับทองด้วยนะคะคันนี้ของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้หมดแล้วตัวกรองอากาศก็เปลี่ยนให้แล้วด้วยนะและเอาใจสายวัยรุ่นค่ะเพราะว่าคันนี้นะได้เป็นล้อมแม็กแต่งนี่ ได้เป็นล้อแมกแต่งส่วนยางนะเดี๋ยวนี้เน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะคะทั้งยางคู่หน้าและยางคู่หลังยางคู่หลังนี้จะได้เป็นมิชลีนเอ็2เลยนะอยากได้ให้รีบโทรเข้ามาวันนี้เปิดโปรโจองแค่ร้อยเดียววันนี้นะคะเน่ต้องขอตัวลากไปก่อนค่ะคิดถึงรถบ้านรถมือรสองรถที่พร้อมบรรทุกแบบนี้ให้คิดถึงเน่ๆนะคะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีจ้า